ตลาดต่างประเทศในประเทศ
ขอ พามาดูหุ้นในบ้านเราก่อนนะครับเพราะว่าตลาดเปิดแล้วผมก็รอพี่ม่อนตั้งนานนานนะครับขอเมาส์เลยนะครับ
อ่า
<laughs> นะครับ
อ่าไปไปไป
ในฝั่งของตัวTFEX ก่อนเลยนะครับก็
ครับผม
ตอนนี้นะครับกับแนวต้านที่ระดับ 950 นะครับของตัว S50 M23 มีโอกาสนะครับที่จะทะลุผ่านขึ้นไปแล้วก็เล็งแนวต้านนะครับที่บริเวณ 955 นะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ภาพระยะสั้นระยะกลางเป็นรอง
อืม
นะครับเป็นรองนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นฝั่งรองนะครับ
อืม
เนื่องจากโครงสร้างนะครับของตัว S50 M23 หรือว่าตัวของฟิวเจอร์เนี่ยนะครับมันสามารถดีดกลับเหนือแนวรับนะครับของกรอบแนวโน้มขาลงที่บริเวณ 910 นะครับกลับขึ้นไปถ้าเป็นในทรงนี้เนี่ยนะครับเรามองว่าในฝั่งของตัว TFEX เนี่ยน่าจะขึ้นไปนะครับได้ถึงบริเวณ 970 นะครับ 970 แต่ว่านะครับ 970 ตรงนี้เนี่ยมันจะทดสอบหรือว่าจะขึ้นไปเนี่ยน่าจะต้องรอผลการเลือกตั้งนะครับน่าจะต้องรอผลการเลือกตั้งแล้วก็ผลการเลือกตั้งที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทยขึ้นไปนะครับที่ 970 นะครับในฝั่งของตัว S50 M23 เนี่ยนะครับผมขออนุญาตแชร์ไอเดียนะครับแล้วก็ ภาพที่เคยเกิดขึ้น ของการเลือกตั้งนะครับสีเหลืองนะครับสีเหลืองเนี่ยก็คือแนวโน้มของตัว Set Index ในปัจจุบันนะครับแล้วก็เหลือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเข้าสู่การเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับย้อนกลับไปดู 2 ครั้งล่าสุดนะครับของการเลือกตั้งนะครับ ปี 2019 นะครับรอบล่าสุดเนี่ยนะครับตลาดหุ้นไทย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเปิดติดลบหลังการเลือกตั้งเนื่องจากด้วยปัญหาการนับคะแนนแล้วก็เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลที่มันอาจจะยังไม่เด็ดขาดแล้วก็ต้องไปดึงพรรคเล็กพรรคน้อยเข้ามานะครับก็เลยทำให้ตลาดในระยะสั้นเนี่ยย่อลงนะครับแต่หลังจากนั้น1เดือนนะครับมันก็กลับขึ้นไปได้นะครับมันก็กลับขึ้นไปได้นะครับอันนี้เป็นปี 2019 รอบล่าสุดนะครับซึ่ง เงื่อนไขก็คือเสถียรภาพของพรรคที่ชนะการเลือกตั้งแล้วก็การฟอร์มรัฐบาล ไม่แน่นอน นะครับอันนี้เป็นเคสที่เรียกว่ามีโอกาสเกิดขึ้นแต่ไม่เยอะ กับรูปแบบที่2นะครับก็คือเทียบกับปี
ค่ะ
2011 ครับสีแดงนะครับก็คือปี 2011 หรือเมื่อ 12 ปีที่แล้วนะครับเมื่อ 12 ปีที่แล้วเนี่ยในฝั่งของตัว Set Index นะครับพอผลการเลือกตั้งประกาศออกมานะครับนับคะแนนไปชั่วคราวนะครับนับคะแนนไปแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าได้ความชัดเจนนะครับพรรค ไทยรักพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับก็พรรคไทยรักไทยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับก็ชนะในเรื่องของการเลือกตั้งไปนะครับแล้วก็ได้คะแนนเสียงเนี่ยเป็นเอกฉันท์แล้วก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ปรากฏว่าตลาดหุ้นขึ้นแรงนะครับแล้วก็เปิดกระโดดไปเลยหลังจากนั้นก็ย่อลงก่อนที่จะขึ้นต่อนะครับ ให้สังเกตนะครับไม่ว่า ตลาดไม่ว่าการเลือกตั้งหรือผลการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรนะครับ1เดือนหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยนะครับตลาดหุ้นตอบรับบวกทั้งคู่ครับ เพียงแต่ว่าจะเปิดกระโดดแล้วขึ้นต่อเลยหรือย่อลงมาแล้วค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ ตลาดนะครับจะต้องรอในเรื่องของผลการเลือกตั้งนะครับในวันที่ 14 พฤษภาคม ดังนั้นในฝั่งของตัว Set Index กับแนวต้านที่ 1,580 เนี่ยนะครับผมคิดว่าในสัปดาห์นี้อาจจะขึ้นไปจ่อแล้วก็อาจจะไม่ผ่านหรืออาจจะติดแนวต้านในโซนนี้แล้วก็ไปรอวันจันทร์นะครับว่าจะทะลุผ่านขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับซึ่งเราให้น้ำหนักนะครับกับตัวของ Set Index ว่า น่าจะมีโอกาสนะครับที่จะทะลุนะครับน่าจะมีโอกาสที่จะทะลุผ่านขึ้นไปนะครับเพราะว่าโครงสร้างของการปรับตัวลดลงเนี่ยมันสอดคล้องจริงๆแล้วก็สอดรับจริงนะครับกับภาพที่จะฟื้นตัวนะครับในชุดนี้ นะครับซึ่งถ้าเป็นในชุดนี้เนี่ย Set Index นะครับหลัง การเลือกตั้งถ้ามีความชัดเจนจะสามารถขึ้นไปได้ถึง 1,620 ครับสำหรับตัวของ Set Index ครับผม พี่ไม่ตื่นเต้นบ้างเหรอครับ
ขึ้นน้อยจัง
ไม่เหรอครับพี่คิดว่าไม่ตื่นเต้นเลยเหรอครับ <laughs> นะครับ จะเป็นในรูปนี้นะครับ
จาก 1,580ไป1,620โอ้โหยังไม่ถึง 200จุดเลยไม่เรียกว่าขึ้นหรอกธรรมดา
ใช่ ก็ ไม่มันจะเปิดกระโดดก่อนนะครับแล้วก็จะค่อยไล่ขึ้นไป
มา โอเค
ทีนี้หุ้นที่เรียกว่า1เดือนหลังจากการเลือกตั้งนะครับเอาปี
อืม
2011 ขึ้นมาเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นปีที่ขึ้นแรงก็ปรากฏว่าอันดับที่1เป็นตัวของ Global นะครับ AOT ศุภาลัยนะครับ ITD JMart Centel CPN AP เอราวัณแล้วก็ LPN นะครับก็จะเป็นหุ้นในกลุ่ม Property นะครับหรืออสังหาริมทรัพย์แล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยที่ตอบรับในเชิงบวกนะครับแต่รอบนี้นะครับผมว่ากลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังน่าสนใจนะครับรวมไปถึงตัวของ JMart นะ เพราะว่าราคามันก็ถอยลงมาเยอะนะแล้วก็12 ปีที่แล้วเนี่ยพอผลการเลือกตั้งเสร็จปุ๊บราคาหุ้นก็มีดีดกลับนะครับเพราะฉะนั้นโฟกัสไปที่ global ครับ JMart Centel CPN นะครับผมว่า
จิ้มตัวเดียวจิ้มตัวเดียวจิ้มตัวเดียว
4 ตัวนี้ อะไรนะ จิ้มตัวเดียว
จิ้มตัวเดียวแทงหวย <laughs> ถูกหวยถูกเลขเดียว
<laughs>
ถ้าไม่ถูกได้ก็ถูกเสียเชิญค่ะ
อ่ะ โอเค อ่ะผมเอาตัวของเจมาร์กแล้วกันครับ
ไหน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 พี่หาไม่เจอ
ใช่อ้าว
อยู่ตรงไหนโอเคอยู่อันดับหนึ่งสองสามสี่ห้าอันดับห้า
ครับ นี่ครับ ใช่ ครับผมเพราะว่า
อ่ะเอางี้กันไหม เรามาทายกันเล่นๆเนาะไหนๆก็คุยรายการที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเก็งกำไรแล้วก็คุยกันตรงๆไปเถอะ
ครับ ใช่ ครับพี่
อ่ะ ของคุณธีรศักดิ์ก็เลือกเจมาเนาะ
ใช่ครับ
แล้วนักลงทุนของพี่จะเลือกอะไรเดี๋ยวลองถามนักลงทุนดูนักลงทุนลองดูว่าคุณธีรศักดิ์เอามา
อ่า ครับ
นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ คือเราอะต้องเอาเสียวอยู่แล้วไงพี่เออเอาชัวร์เนี่ยก็เอาชัวร์ก็ไปแอด
คุณ เฮ้ย
ไปอะไรพวกนี้ครับ
วาน เดี๋ยวเอาเสียวตัวเดียวลองทวนถามนักลงทุนเราก่อนดิ
ใช่
นักลงทุนท่านไหนอะฮะ เลือกตัวไหนใน10ตัวนะถ้าใคร
ครับ
ลองดูว่าตัวไหนแบบไหนนะจิ้มดูแล้วพอหลังเลือกตั้งเราก็มาทายผลกันดีว่าเอาความเป็นจริงเข้าแลกดีกว่า
เออได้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 เออเออ
พอพูดอะไรก็พูดเรื่อยเปื่อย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 เอาแบบ
ใช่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 ถูกต้อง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 
ชัดเจนเลยดวงใครดวงมันอ่ะมา
เออ
เดี๋ยวถามนักลงทุนพี่ม่อนสนุกสนุกกันอะไร
ใช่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 
ไหนไหนก็ไหนไหนมาสิตอนนี้ในฝั่งFacebook มี383ท่านขออนุญาตดูฝั่ง
ครับ
YouTube ก่อนนะคุณธีรศักดิ์ว่าฝั่ง YouTube พอดี้เรา
ได ได้เลยครับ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 
on air ไปพร้อมๆกัน ไปทั้ง3ช่องทางเอ้ย2ช่องทางนะฮะ
ครับ
ขออนุญาตดูฝั่งทางด้านYouTube นิดหนึ่งนะฮะเข้ามา
ครับ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะฮะ ฝั่ง YouTube ก็300ท่าน
โอ้ครับผมครับ
มารวมกันก็ประมาณ600ท่านตรงนี้นะฮะ
ครับ
1 2 3 please คุณดอริส choose AOT คุณดอริสจดไว้เลยนะของใครของมันนะแล้วพอ
ได้ได้ได้ใช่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 
วันหลังเลือกตั้งเราก็จะได้ มาจ้ากันนะฮะของคุณธีรศักดิ์เรื่องอะไรนะเจมาเดี๋ยวพี่หาตำราพี่ก่อน
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ตึ๊ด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  มาเขียนก่อนนะเดี๋ยวพี่เขียน
ครับ
คุณธีรศักดิ์เลือกเจมาร์นะ
ครับ ครับ
เป็นหลักนะตัวเองจดของตัวเองไว้เพราะพี่จด
อ่าใช่ใช่ใช่
พันคนไม่ไหวหรอกพี่จดของคุณทีนะฮะ
อ่าได้ได้ได้ อ่าไหนไหน
คุณทีเจมาร์
ปีนี้พิเศษนะครับปีนี้พิเศษคนที่คอมเมนต์วันนี้แล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้นเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวถ้าเอากี่อาทิตย์ดีครับพี่อาทิตย์เดียวเลยไหม วันพฤหัสหน้าวัด่กันเลยไหม
ก็อาทิตย์เดียวที เขาเลือกตั้งเสร็จใช่ใช่ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ
พี่ก็จะวัดกับคุณนี่แหละ
งั้นเดี๋ยว พอดีผมได้หนังสือจากท่านเทพมาเดี๋ยวผมแจกให้สองรางวัลแล้วกันคนที่
อ๋อ
ตอบหุ้นแล้ว performance ดีที่สุดดีไหม
อ๋อได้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 
เอ อหุ้นที่แบบเลือกมาวันนี้
แล้วก็ก๊อปตัวเองไว้เลยนะ
ใช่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 เออ
คอมเมนต์ในรายการพี่ ก็เป็นหลักฐานเว
ไปเลยสองเล่มสองเล่ม
ลามารับรางวัลเลย
ครับ
คุณธีรศักดิ์ของอัวนะอัวเอามาวันนี้เท่านี้นะเดี๋ยวลือคอยเจออัวนะก๊อปของตัวเองไว้นะคุณดอริส
เออ ใช่ใช่ใช่ เออครับ
คุณณัฐพัฒน์ตัวเองด้วย ก๊อปของตัวเองไว้นะวันนี้จะได้เป็นหลักฐานจากคุณทีนะเอารางวัลจากคุณทีเขา
ใช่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  ครับ ครับผม
คุณดอริสเอทีคุณณัฐพัฒน์
<chuckles> ครับ
เจมาร์ อีกคนหนึ่งไม่มาแบบนอกอันไม่นับนะพี่มอนไม่นับนะ
อ๋อ นอก จากกลุ่มนอกจากชุดนี้ก็ได้นะครับพี่
ไม่เอาไม่เอา
เอาชุดนี้นะ
อย่าเลยเดี๋ยวมันเยอะ
ได้ได้ได้โอเคโอเคโอเค
ทำอะไรก็ทำทางเดียวไปเถอะอย่าไปทำหลายทางเดี๋ยวมันไม่ได้
ได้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 ในแผงนี้แล้วกันในแผงนี้แล้วกันเออ
โอเคในแผงเอาแผงนี้แหละ
ครับ
ส่วนใหญ่มีกองเชียร์คุณธีรศักดิ์เจมากันหมดเลยแล้วมีคุณดลิศของพี่ล่ะเดี๋ยว
ครับ เออพี่เลือกอะไรล่ะ
ของพี่ล่ะ พี่เลือกอะไรหมดแต่เล่นเล่นนักทุนเลือกอะไรมีโกโบ
เออ
เล่นเก็บไว้นะพี่แป๊ด CPN เดี๋ยวของพี่
ใช่
โอ้โอ้ โอ้ของพี่เล่นของร้อนดีกว่าเพราะมัน ถ้าพี่พูดไปทุกคนจะแบบตกเก้าอี้กันหรือเปล่าพี่เอา ITD
โอ้ได้ครับได้ ไอทีดีเนี่ยมันจะไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งอาจจะยังไม่มานะพี่มันอาจจะต้องรอสักเดือนหนึ่งอะครับพี่ เออ นะครับใกล้ละใกล้ละไอทีดีนะใกล้แล้วแต่ว่ามันจะมาสักประมาณแบบต้นมิถุนาหรือเปล่า
เดี๋ยว พี่มอน ITD 1.54นะพี่เอาราคาสูงสุดอันนี้เลย
อ่า แหม
เอากับพี่ดิ
ได้ได้ ได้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 
มีนักทุนเล่นกับพี่ด้วยคุณกัน
ครับ
กรพรอาหารตัวเองก็ไว้เลยนะพี่มาลงมาลักก็ไว้เลยนะ
ได้ ครับ
ถ้าใครถูกรางวัลชนะเลิศเดี๋ยวคุณธีรศักดิ์เราก็อันนี้ไว้
อ่าได้
วันพฤหัสหน้าตัวไหนที่มี percentage ขึ้นมากที่สุด
ครับ
ตัวเองก็เขียนไว้ด้วยนะ
ได้อาจจะ
จะได้ให้รางวัลนักทุนด้วย
ใช่จากโพยนี้แล้วกันนะครับจากโพยนี้แล้วกันเลือกสักตัวหนึ่งครับผม
ค่ะ มาเลยมาเลยมาเลยใครมา สนุกสนุกกันนะฮะสนุกหนึ่งก็คือเราได้นั่งดูกราฟเทคนิคหรือนั่งดู
ครับ
story กับเรื่องราวคุณม่อนโหดมากผมเอาด้วยครับ
อ่าใช่ ฮะอะไรนะ <laughs> เอาด้วยอ๋อไอทีดี
โหพี่ม่อนโหดเอาด้วย
เดี๋ยวผมขอดูกราฟเขาหน่อยสิแม่ไอทีดี
อย่าเลย ดูกราฟไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปดูตัว
อ่าได้
ตัวใครเป็นรัฐบาลอะดูตั้วรัฐบาล
ได้ได้ได้โอ ครับ ก็โอเคโอเค
โอ้ยขำ มา
ครับ
นี่คือรายการหุ้นทิ่มตานะคุณเราไม่ต้องทิ่มอะไรทิ่มตากันอย่างเดียวนะฮะโอเค หามากเลย ส่วนฝั่ง YouTube นี้ นิ่งสนิทสิทธิ์ใส่หน้านะก็ไปด้วยนะฝั่ง
ครับ
YouTube ของตัวเองอ่ะก็ไปด้วยแล้วมันเป็นหลักฐานให้พี่ด้วยนะ
อืม
หลายๆท่านโอเค
โอ้
พอละเราเอาให้นักลงทุนทุกท่านนะฮะที่เข้ามาตอนแรกเลยนะพอหลังจากนั้นเราไม่นับแล้วนับตัวนี้จบ
ครับ อ่าโอเคได้เลยครับ
เชิญค่ะ
ครับผม นะครับในฝั่งของหุ้นไทยนะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็เรื่องของ ต่างประเทศนะครับพาไปต่างประเทศนิดนึงนะครับเมื่อคืนนะครับในฝั่งของตลาดหุ้นทางฝั่งสหรัฐนะครับก็ มีตัวเลขหนึ่งที่นักลงทุนนะครับต้อง ให้ความสำคัญนะครับตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐครับปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ยลงมาต่อเนื่องนะครับเหลือ 4.9% นะครับ 4.9% สะท้อนอะไรนะครับสะท้อนว่าเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยน่าจะผ่านจุดสูงสุดแล้วก็มีแนวโน้มตอนนี้นะครับตอนนี้ข้อดีของมันก็คือดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสูงกว่าเงินเฟ้อละ เพราะฉะนั้น ดอกเบี้ยสหรัฐจะไม่ขึ้น นะครับจะไม่ขึ้นปัญหาคือถ้าดอกเบี้ยสหรัฐลดเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเศรษฐกิจถดถอยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องติดตามก็คือเรื่องของถ้อยแถลงเรื่องของมุมมองของเฟดนะครับพอตัวเลขเงินเฟ้อตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ยต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยตรงนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับถ้าอัตราดอกเบี้ยไม่ลงนะครับไม่ลงยืนแถวแถว5เนี่ยแล้วเงินเฟ้อกดลงไปเรื่อยๆพอเริ่มต่ำกว่า4เนี่ยไอ้ดอกเบี้ยตรงนั้นน่ะถ้าลดลงก็จะดีขึ้นนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจก็คือราคาพลังงานครับ มันลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับถึง 12% นะครับก็สะท้อนว่าเรื่องของต้นทุนราคาพลังงานเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลยที่ดันเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ราคาอาหารนะครับยัง ขึ้นต่อเนื่องนะครับยังขึ้นอยู่นะครับประมาณ 5% นะครับก็สะท้อนว่าเรื่องของค่าครองชีพเนี่ยยังเป็นประเด็นหลักนะครับแล้วก็ประเทศไทยก็ไม่ต่างกันนะครับเรื่องของค่าครองชีพแต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันมีความน่ากังวลอย่างหนึ่งก็คือเฮ้ยราคาพลังงานเนี่ยนะครับมันก็ยังเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะว่าหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนแต่หลังจากนี้ไปก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของราคาพลังงานเรื่องของราคาอาหารน่าจะยังกดดันนะครับในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้ออีกสักระยะหนึ่งนะครับรวมไปถึงราคาบ้านนะครับก็ยังเรียกว่าขึ้นต่อเนื่องนะครับอีกประมาณ 7% นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเลขหลักๆที่นักลงทุนอาจจะต้องติดตามหรือฟังไว้บ้างนะครับเวลาเขาคุยเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยมันมาจากอะไรมันลดจากอะไรอาจจะได้ระมัดระวังถ้าหากราคาน้ำมันพุ่งขึ้นเฮ้ยเงินเฟ้อเตรียมจะมาอีกแล้วตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นธีมหลักนะครับที่นักลงทุนต้องติดตามนะครับ อันนั้นเป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะครับก็สะท้อนว่าเงินเฟ้อ ไม่น่าจะมีแรงกดดันต่อตลาดหุ้นนะครับหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้ในฝั่งของหุ้นต่างประเทศนะครับเมื่อคืนนะครับในหุ้น Amazon ที่เราเคยคุยกันเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วตอนที่มันเบรกเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับปรากฏว่าเมื่อคืนก็ยังกลับมาได้นะครับก็สะท้อนว่าราคาหุ้นของ Amazon เนี่ยน่าจะมีโอกาสขึ้นต่อนะครับมองแนวต้านแถวๆบริเวณ120เหรียญนะครับผมคิดว่าไปได้นะครับสำหรับหุ้น Amazon นะครับก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่เทรดในหุ้นต่างประเทศหรือว่ามองในหุ้นต่างประเทศอยู่นะครับ Amazon เนี่ยผมว่าน่าจะยังมี sentiment ที่ดีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีสัญญาณที่ดีเมื่อคืนนะครับก็เป็นหุ้นของ Alphabet นะครับหรือว่าหุ้น Google นะครับใช่ปรากฏว่าราคาเนี่ยมันสามารถผ่าน
อืม
stage ที่เป็นลักษณะของการ sideway นะครับก็ pattern เดียวกับ Amazon เลยครับมีโอกาสนะครับที่ราคาหุ้น Google เนี่ยก็จะขึ้นไปเท่ากับ Amazon เลยนะบริเวณ 120 เหรียญนะครับใกล้ๆกันเลยนะครับใกล้ๆกันเลยเพราะนั้น Amazon กับ Google เนี่ยผมคิดว่าในสัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งแล้วก็จะหนุนทำให้หุ้นในต่างประเทศเนี่ยน่าจะยังเป็นภาพในเชิงบวกนะครับ ถัดมาที่หุ้น Apple นะผมพาไปดูหุ้น Apple นิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่ <coughs> นะครับราคาหุ้น Apple เนี่ยปรากฏว่าตอนนี้นะครับ เหมือนจะเริ่มเบรกนะครับในตัวของกรอบนะครับที่เป็น downtrend นะครับในชุดนี้ ซึ่งถ้าเป็นในรูปนี้เนี่ยนะครับไม่แน่นะไม่แน่นะสำหรับหุ้น Apple นะครับมีโอกาสนะครับที่จะเบรกในตัวของ downtrend นะครับแล้วก็ขึ้นต่อเลยนะครับไปทดสอบนะครับแนวต้านถัดไปนะครับถ้าเป็นในทรงนี้เนี่ยหุ้น Apple นะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับไปแถวแถวบริเวณลุ้น new high ได้เหมือนกันนะครับ185ถึง188นะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่173นะครับแล้วก็รับสำคัญอยู่ที่170นะครับถ้าราคาหุ้น Apple ยังไม่ลงไปต่ำกว่า170เหรียญเนี่ยมีโอกาสนะครับที่ Apple เนี่ยจะเป็น Sideway up นะครับขึ้นไปแถวๆบริเวณ185 188นะครับก็อันนี้จะเป็นหุ้นในฝั่งของสหรัฐนะครับแล้วก็ หุ้น tech หรือหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยยังเป็นหุ้นที่มีแนวโน้มที่ดีอยู่ครับผม
ค่ะ
<coughs> ครับผมในฝั่งของหุ้นจีน
อ่า
นะครับในฝั่งของหุ้นจีนเนี่ยนะครับBYD
ค่ะ
นะครับ2วันที่ผ่านมาราคาหุ้นมีการดีดแล้วก็ฟื้นตัวนะครับก็ แนวโน้มในระยะสั้นก็ยังดูดีนะครับสำหรับ BYD นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะลุ้นขึ้นไปทดสอบนะครับแนวต้านที่เป็น แนวต้านของเส้นแนวโน้มขาลงนะครับแถวๆบริเวณ280นะครับ280ก็ระยะสั้นขึ้นได้ครับแต่ว่าน่าจะติดแนวต้านแถวๆบริเวณสัก280แล้วก็ย่อลงนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ BYD เนี่ยก็เล่น แกปสั้นๆนะครับตอนนี้อยู่265ถ้าขึ้นไป280นะครับก็น่าจะเป็นจังหวะของการ take profit นะครับที่ถ้าเทียบเป็นหุ้นBYD นะครับ80เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บ
อันนั้น SET Index นะ
โอเคเดี๋ยวนะ
เออเซ็ต
BYD นะครับ80 80เอ๊ะทำไมไม่เจอ เอ๊ะมันไม่มีตัวไอ้นี่เหรอครับ BYD เดี๋ยวนะ
ของฮ่องกงกับสหรัฐก็ได้ค่ะ
ใช่อ้าวคอมโอเคผมลืมคอม80ไป นะครับในตัวของ BYD นะครับถ้าเป็นในรอบนี้นะครับตอนนี้อยู่ 1.05 นะครับ 1.05 เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ BYD ผมว่าสั้นๆเนี่ยนะครับ 1.09 แล้วก็อาจจะทะลุนะครับแนวต้านตรงนี้เนี่ยขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับก็ ลุ้นนะครับสำหรับรอบนี้ในตัวของ BYD เนี่ยน่าจะเห็นแถวๆประมาณ 1.14 นะครับ 1.14 นะครับก็น่าจะพอเก็งกำไรได้สำหรับภาพในระยะสั้นครับผม
เออ อืมได้เลยอ่ะ ก็คึกคักทั้งตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นจีนเลยเนาะแล้วก็
ครับผม ใช่ครับแต่ว่า
ตลาดหุ้นไทยก็มีเรื่องน่าลุ้น
ครับแต่ว่าก็ต้องโฟกัสไปที่เรียกว่าหุ้นที่เรียกว่ามีเทรนด์แข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะครับสำหรับรอบนี้เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของการ selective นะครับในหุ้นรายตัวมากกว่าภาพรวมของตลาดนะครับ กลับมาที่หุ้นบาบานะครับก็ราคาเนี่ยนะครับถอยลงมาที่แนวรับบริเวณ 80 เหรียญนะครับแล้วก็เราคิดว่าบริเวณ 80สำหรับบาบาเนี่ยลุ้น rebound ได้นะครับกลับขึ้นไปแถวแถว90นะครับ90 เพราะฉะนั้นถ้าเป็น ตัวของบาบา 80 นะครับในฝั่งของตัว เขาเรียกนะ DR นะครับ DR เนี่ยก็มีโอกาสนะครับจาก 3.5 เนี่ยนะครับน่าจะกลับขึ้นไป 3.8 แล้วก็ 4 บาทนะครับแล้วก็ 4 บาทได้นะครับสำหรับตัวของบาบาก็ลุ้นการดีดกลับครับสำหรับบาบาแล้วก็ BYD ครับผม
โอเค ก็นักลงทุนก็ได้ทางไปกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ทั้งนักลงทุนต่างประเทศแล้วก็นักลงทุนในประเทศอันนี้
ใช่ครับ ครับหมดแล้วครับในส่วนของผมครับผม
ค่ะ ค่ะทีนี้ ในส่วนของ คุณธีรศักดิ์ที่แนะนำสัปดาห์นี้ก็คือ JMart เนาะตัวเดียวเลยนะ
ใช่ครับ
วัดกันเลยนะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับพี่ครับผม
โอเคนักลงทุน ชัดเจนส่วนคำถามนักลงทุนเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวขอพี่ขอถามอันแรกเลย BEM กับ OR ก่อนเนาะ Most Active
BEM โอเคนะครับโอ้
Most Active Value วันนี้นะฮะ
ครับ ในตัวของ BEM นะครับก็ราคานะครับทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับแล้วก็ ภาพในระยะสั้นนะครับผมว่าในตัวของ BEM นะครับกับโครงสร้างในระยะสั้นเนี่ยอาจจะเรียกว่าติดนะครับแนวต้านที่บริเวณนี้ก่อนนะครับแถวแถว 9.25 นะครับแล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังนะครับสิ่งที่ต้องระวังสำหรับหุ้นที่เป็นเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าพวกเขาเรียก mass transit เนี่ยนะครับก็คือนโยบายบางพรรคนะครับ การลดรายจ่ายเนี่ยนะครับก็คือการลดค่าโดยสารนะครับให้ระมัดระวังนะครับในหุ้นบางตัวด้วยเพราะนั้น BTS BEM เนี่ยอาจจะเป็นความเสี่ยงนะครับสำหรับเรื่องของการเลือกตั้งนะครับหรือผลการเลือกตั้งในระยะสั้นนะครับหากถูกรื้อในเรื่องของสัญญาหรือว่า สัญญาในเรื่องของการแก้ไขเนี่ยนะครับมีโอกาสเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ BEM นะครับก็แนวต้านแถวๆบริเวณ 9.25 9.30 เนี่ยผมว่าน่า take profit ออกไปก่อนนะครับแล้วก็รอสถานการณ์ของตลาดหรือว่ารอดูการตอบรับของตลาดดีกว่าครับ
อืมค่ะเห็นพี่อุ๊ดแกบอกว่าหุ้น BM น่าจะได้ประโยชน์ทั้ง หลังเลือกตั้งไม่ว่าใครจะมาเป็นพรรครัฐบาลก็ได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าฮะ
คือผมกลัวเรื่อง แก้สัญญาหรือว่าไปลดเรื่องค่าโดยสารนะครับเพราะว่าไอ้ค่าโดยสารเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบเฮ้ยถ้าพรรคไหนมาเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไปกดดันในเรื่องของราคาค่าโดยสารเนี่ยได้เหมือนกันครับผม
อ๋อค่ะค่ะ อืมอืมอืม มีนักทุนแซวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ BCH เกิด
ครับ
อะไรขึ้นแดงเถื่อนเลือดสาด
อ๋อครับสำหรับ B เอา BCH ก่อนนะครับ ในตัวของ BCH นะครับก็ราคา พยายามฟื้นแต่ว่าไปไม่ไหวแล้วก็โอ้ถ้าเป็นทรงนี้เนี่ย ไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าเหมือนจะเป็น double top นะครับสำหรับตัวของ BCH นะครับระยะสั้น ย่อลงมาทดสอบเส้น200วันแล้วก็อาจจะไม่อยู่นะถ้าไม่อยู่เนี่ยตัวของ BCH นะครับผมว่า น่าจะลงไปแถวๆบริเวณ 19 เลยนะครับเพราะว่าวันนี้จริงๆมันไม่ควรเปิดแก็บลงไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นทรงนี้เนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะลงไปที่บริเวณ 19 ครับสำหรับตัวของ BCH ครับผม
เป็นหุ้นโรงพยาบาลนะตอนนี้ก็ตกไป 90 ตังค์นะฮะเคลื่อนไหวอยู่ที่
ครับ
19.90 บาทจากราคาปิดเมื่อวานนี้ที่ระดับราคา 20.8 บาทอ๋อก็ลงเยอะเหมือนกันนะจากราคาปิดเมื่อวานเนาะ
ครับ
นี่ก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะฮะแต่ทรงที่คุณธีรศักดิ์พูดถึงคือทรงอะไรนะ
Double top ครับผม
double top
ใช่ครับ
แล้วจะเอา top ลงมาข้างล่างพอดีไหม top ไปเนี่ย
ก็มี แววอยู่นะมีแววอยู่นะมีแววอยู่นะแล้วก็โอ้กรอบมันก็เป็น sideway ด้วยครับสำหรับภาพใหญ่ของหุ้นตัวนี้ครับใช่
อ๋อ ก็เป็นไซ
ระมัดระวังดีกว่าครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ได้ค่ะไม่ต้องช้อนใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ไม่ต้องช้อนใช่ไหมคะ
ไม่ต้องช้อนครับอาจจะต้อง short against port หรือว่า short เพื่อป้องกันความเสี่ยงด้วยถ้าหากลงไป19เนี่ยผมว่าก็เหนื่อยแล้วสำหรับภาพระยะสั้นแล้วก็ภาพยาวก็จะ
อืม
sideway down ลงไปอีกครับ
ค่ะอย่าเพิ่งช้อนนะลงทุนโดนแรงกระแทกตบลงมาจาก
ใช่
20.80 บาทนั่นเองเขาบอกงบไม่ดีครับ ท่านหนึ่งบอกมา
อ๋อครับ
ขอบคุณมากเลยนะฮะ นี่ก็เป็นไปตามพื้นฐานเนาะงบไม่ดีก็มีแรงขายออกมาก็ถูกต้องแล้วครับ
ครับ
ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยววันพฤหัสหน้าเจอกันนะคุณธีรศักดิ์แล้วก็เราก็มีเรื่องราวนะใครที่ตามมาไม่ทันก็ลองดู
ครับ ได้ ครับ
ว่าเขาจะมีเรื่องเล่าราวกันยังไงในวันพฤหัสหน้ากันนะฮะเรามีเรื่องกันมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วล่ะ
อ่า ได้ <laughs> ครับ ครับ
<laughs> เดี๋ยวหาราวต่อไปขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลของคุณธีรศักดิ์นะก็สนุกสนานกันนะฮะว่ามีช็อตเด็ดในเรื่องราวของหุ้นที่จะขึ้นแรงในช่วงหลังเลือกตั้งเรามีส่งเข้าประกวด10ตัวแล้วก็ให้